โอเค วันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับเกม GTA ออนไลน์นะ ทั้งอัปเดตใหญ่แล้วก็อัปเดตที่หลายคนเนี่ยรอคอยกันมาเนิ่นนานนั่นก็คือการอัปเดต ENE หรือว่าเวอร์ชันบนคอนโซลนี่ก็จะมาอยู่บน PC แล้ว แต่ยังไงก็มาดูอัปเดตใหญ่ในเดือนธันวาคมก่อนเลย Rockstar ก็ให้ข้อมูลแบบทางการนะ แบบข้อมูลที่มีการยืนยันเรียบร้อยอย่างแรกเลยก็คือเป็นรูปโรงงานเลสเตอร์เนี่ยมันก็จะมีป้ายประกาศขาย รู้สึกว่าจะเป็นธุรกิจใหม่หรือไม่ก็เป็นอสังหาใหม่ อันนี้ยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าใครเล่นโหมดเนื้อเรื่องมาอันนี้มันเป็นอสังหาของเลสเตอร์เนาะถ้าเกิดว่ามันมาเข้าในโหมดออนไลน์นี่ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเราก็เป็นเจ้าของใหม่งั้นเหรอหรือว่ามันอาจจะซื้อได้แค่ห้องออฟฟิศเหมือนกับไม่ใช่ซื้อทั้งตึกเหมือนตึก CEO อะไรอย่างเงี้ยนี่ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่ามาดูอีกข้อมูลหนึ่งนะเขาก็บอกว่าไอ้ตึกโรงงานเนี้ยมันชื่อว่า Daniel Bros Garment Factory ตึกนี้มันกำลังเปลี่ยนผู้ดูแลใหม่ อาจจะบอกว่าเปลี่ยนเจ้าของใหม่ก็ได้ หรือไม่ก็แบบหาคนมาช่วยดูแลหรืออะไรก็ได้ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันกำกวมอยู่เหมือนกัน แล้วก็ในอัปเดตใหม่เนี่ยจะมีตัวละครที่หลายคนรู้จักกันดีอย่างพาเวลนะเนี่ยพี่คนนี้ทำให้เรารวยกันในเรือดำน้ำอ่ะก็อาจจะออกมาจากเรือมาอยู่ในตึกนี้มาช่วยงานใหม่เรา และจะมีอีกหนึ่งตัวละคร Rockstar บอกว่าเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ FIB จะมาช่วยงานใหม่นี้กับพาเวลด้วย อันนี้ยังไม่มีใครรู้เป็นใครแต่เดาว่าน่าจะเป็นเดวี่หรือเปล่าเป็นตัวละครที่หลายคนรู้จักกันดีในโหมดออฟไลน์ แต่ว่าต้องรอดูกันอีกทีนึง แล้วก็งานใหม่นี้มีชื่อเรียกก็คือ Clandestine Infiltration Operation ชื่อมันยาวแต่ฟังดูแล้วอาจจะไม่ใช่ Heist นะ ถ้ามันต่อด้วยคำว่า Operation เนี่ยอาจจะเป็นแบบภารกิจที่แบบทำแล้วจบในตัวซะส่วนใหญ่นะ จากในอัปเดตก่อนๆที่เขาทำมา แต่อันนี้มันก็บอกยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเขาให้keyword มาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นภารกิจปล้นเว้ยซึ่งมันก็ฟังดูเหมือน heist อะแต่ถ้าแบบดูจากสถิตินะ จากอัปเดตก่อนๆเนี่ย Rockstar เขาเลิกทำ heist ไปนานแล้ว ผมก็เดาว่าสมมติถ้ามันเป็น heist จริงๆ ก็อาจจะเหมือนไอ้ภารกิจไอ้ปล้นไก่ทอด The Cluckin' Bell Farm Raid ก็ได้ที่มันทำแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช่ heist ใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนึง ซึ่งไอ้ภารกิจปล้นใหม่เนี่ยมันก็จะรับ quest จากโรงงานของเลสเตอร์นี้นี่เองแหละ แล้วก็จะมีการรับ quest ผ่านแอปบนมือถือใหม่ด้วย จะเป็นแอปมือถือในเกมนะเดาว่าน่าจะเป็น option ที่แบบให้เราเปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็กดรับ quest ได้เลย ก็ฟังดูซีเรียสอยู่เหมือนกันนะ เป็นภารกิจใหม่ที่มีแอปบนมือถือเฉพาะของมันเลย และ Rockstar เขาก็ให้รูปที่มีรูปเดียวของไอ้ภารกิจปล้นนี้มานะ ผมดูแล้วมันก็เหมือนทุกธุรกิจ เอ้ยเหมือนทุกภารกิจที่ผมเคยทำในเกมเนี่ย มีปืน มีตัวโกง แล้วก็มีไอ้เครื่องบินโทล่าเป็นเครื่องบินเก่านะ เพราะงั้นก็ดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรใหม่ ก็อาจจะไม่ใช่แบบ quest ที่มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้น และข้อมูลในอัปเดตเดือนธันวาคมนี้ก็ยังไม่หมดนะ เขาก็จะบอกว่าจะเพิ่มภารกิจ dispatch work หรือว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเพิ่ม quest ใหม่เข้ามา แต่จะเพิ่มเงินด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่รู้ผมรอให้มันเพิ่มเงินอย่างเดียว แล้วก็จะมีรถใหม่ๆ อันนี้ก็หลายคนอาจจะเดาออกแล้วเวลามีอัปเดตใหญ่นะ ผมก็หวังว่าน่าจะมี Cybertruck เนี่ยมันโห รอมาเป็นปีกี่ปีกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้นะ มันน่าจะเข้ามาได้แล้ว แล้วก็อัปเกรดใหม่ของรถเทอราไบต์อันนี้เขาบอกว่าจะอัปเกรดเป็นระบบสแกนนะ มันเอาไว้สแกนหาของในกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นพวกกิจกรรม Collectible พวกไอ้ Movie Props หรือว่าพวก G Caches หรือน่าจะรวมพวกไอ้กิจกรรมตามหาหัวฟักทองด้วย ไอ้พวกเนี้ยแม่งหาลำบากมากๆจากฮาโลวีนที่ผ่านมานะ หวังว่าไอ้ระบบสแกนในรถเทอราไบต์เนี่ยน่าจะช่วยให้เราหาง่ายขึ้น โดยเฉพาะคนเล่นใหม่เนี่ย และต่อมา Rockstar ก็บอกว่าในเร็วๆเนี่ยจะมี Community Challenge ใหม่ให้เราชาว Los Santos ช่วยกันทำกันอีกรอบหนึ่งในเดือนนี้นะ ไม่ต้องรอถึงเดือนธันวาคม ซึ่งถ้าเราช่วยกันทำสำเร็จเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลในตอนที่ DLC เดือนธันวาคมมันออกมา เพราะงั้นก็ต้องรอไปอยู่ดีกว่าจะได้ของฟรีนะ ถ้าใครงงว่ามันคืออะไรเอาง่ายๆว่ามันจะมีของฟรีมาแจกเราเนี่ยแหละ จาก week ก่อนหน้านี้ที่มันมีพวกไอชุดกระดูกที่มันเรืองแสงได้มาแจกกันเยอะๆนะ 3-4 ตัว หรือไม่ก็มีหน้ากากฟรีเยอะเหลือเกิน ก็เพราะว่า Community Challenge ที่ให้เราเนี่ยไปช่วยกันเล่นโหมดซอมบี้แล้วก็ยิงซอมบี้แหละ ซึ่งชาวลอสเซนโตสของเรานี่ก็ยิงไปเป็นพันล้านตัวนะ ก็ถือว่าทำ Community สำเร็จแล้วก็ได้ไอ้พวกชุดแล้วก็หน้ากากพวกนั้นมา โดยกิจกรรมใหม่นี้เขาจะให้เราช่วยกันยิงซอมบี้กันอีกหรือเปล่า หรือว่าจะอะไรยังไง แต่ที่แน่เนี่ยรอของฟรีได้เลย แล้วก็ข่าวดีที่สุดของไอ้ข้อมูลที่เขาให้มาในวันนี้แล้วก็ว่าได้นะ ก็คือชาว PC จะไม่ล้าหลังอีกต่อไป จากคลิปก่อนเนี่ยที่มีข่าวลือก็คือเกม GTA ภาค 5 แบบ ENE หรือเวอร์ชันอัปเกรดเนี่ยจะมารวมเป็นหนึ่งเดียวกับบนเวอร์ชัน PC ซึ่งก็คอนเฟิร์มแล้วนะว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งไอตัวเกมอัปเดตเวอร์ชัน ENE เนี่ยจะเข้า PC ในช่วงปี 2025 เขาไม่ได้บอกนะว่าเดือนไหน แต่ผมเดาว่ามันจะมี DLC ใหญ่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ใช่ไหมจากปกติเนี่ยถ้ามันมี DLC ใหม่มา DLC ใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 2 เดือน จะมีรถอัปเดตอะไรเข้ามาเงี้ยเพราะงั้นอัปเดตธันวามกราก็น่าจะยังไม่มีไออัปเดตนี้เข้ามาเพราะว่ามันอยู่ในช่วง DLC ใหม่อยู่ ผมเลยเดาว่าไอเกมเวอร์ชันอัปเดตบน PC เนี่ยน่าจะมาหลังช่วงเดือนกุมภาหรือถ้าไวสุดก็มกราประมาณปลายๆมกราประมาณนี้แหละเพราะว่ามันต้องรอคิวก่อน แต่ก็รู้สึกดีใจนะที่ Rockstar ออกมายืนยันสักทีไม่ต้องปล่อยให้เราแบบมโนกันไปเองนะทีนี้เราชาว PC เนี่ยก็จะไม่โดนล้อแล้วว่าเป็นชนชั้นต่ำอีกต่อไป โดยจากข้อมูลที่ว่ามาทั้งหมดนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าอัปเดตพวกเนี้ยมันออกมาค่อนข้างช้าไปหน่อยไม่รวมไอ้ DLC เดือนธันวานะผมหมายถึงไอ้อัปเดตExpand and Enhance เนี่ยที่เขาจะรวม PC กับคอนโซลเป็นหนึ่งเดียว เพราะว่าเดี๋ยว GTA ภาค 6ถ้ามันจะออกมาในปี 2025 จริงๆใช่ไหม ก็อาจจะหมายความว่าเขาจะอัปเดตเกมไปเรื่อยๆ จนชนกับตอนที่เกม GTA 6 มันออกไปเลยอย่างนั้นหรอ หรือว่าเขาจะปล่อยให้เกมเวอร์ชันเก่ามันตายก่อนเหมือนกับตอน GTA V บน PS3 แล้วค่อยขาย GTA 6 แบบนั้นมันก็ ดูสมเหตุสมผลดีอยู่เหมือนกัน ถึงเกมจะออกมา 10 กว่าปีแล้วนะมันก็มีคนเล่นเยอะแบบเพิ่มขึ้นแบบไม่ได้แผ่วเลยนะ ทั้งเซิร์ฟแท้บน Steam เนี่ยก็ติดอันดับต้นๆตลอดตอนนี้ก็ติดอันดับประมาณ 11 อะไรประมาณเนี้ยทั้งที่เป็นเกมเก่าแล้วนะ แล้วก็เวอร์ชันแบบ FiveM เนี่ยก็มีคนเล่นไม่ต่ำกว่าแบบบน Steam เนี่ยติด top 10 ตลอดไม่เคยต่ำกว่า top 10 เลย ถึงเกมจะออกมานานแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายจะยังไงก็ต้องรออัปเดตหรือว่ารอข่าวกันอีกทีนึง ถ้าเกิดว่ามีอะไรน่าสนใจอีกผมก็จะมาคุยกันในคลิปหน้า แต่ว่าวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทั้งคนที่เข้ามาดูเฉยๆ คนที่กดไลค์คลิปนี้ หรือว่าคนที่สมัครสมาชิก ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกเนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษให้ดูแล้วยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ขอตัวไปก่อนไปละ see ya.